สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับวันนี้เราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็อยู่กันในเกม Cloud Song อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับอาชีพ Swordman ทั้งสองสายนะครับข้อดีข้อเสียนะตามนั้นเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ Swordman จะแบ่งเป็นสองสายด้วยกันนะครับสายที่หนึ่งก็คือ Guardian นะครับเนี่ยที่ผมเล่นอยู่นี่คือ Guardian นะ Guardian จะโดดเด่นไปทางความอึดถึกทนนะครับหรือว่าลดความเสียหายนั่นเองนะครับส่วนสายหนึ่งก็คือ Slayer นะครับจะโดดเด่นไปทางเรื่องของ Damage นะครับแล้วก็ดูดเลือดนั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Guardian ก่อนนะครับและเดี๋ยวผมจะค่อยเปลี่ยนเป็น Slayer ให้ดูนะก่อนอื่นเลยไปดูสกิล Guardian ก่อนครับอ่ะสกิล Guardian นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ Roar of Valor เองครับสกิลนี้จะเป็นการชาร์จแล้วก็ระเบิดเป็นพลังนะครับอ่ะผมไปใช้ดูก่อนนะกับ monster ข้างๆนี้อ่ะเดี๋ยวชาร์จให้ดูครับอ่ะประมาณนี้นะในส่วนของ Passive Roar of Valor นะครับก็จะเพิ่มนะครับ damage ให้กับปาร์ตี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เท่ากับว่าสกิลนี้จะ buff ให้กับปาร์ตี้ได้อีกด้วยนะครับอ่าอันนี้คือข้อดีเลยต่อไปนะครับสกิลที่เพิ่มเข้ามาอีกสกิลนึงคือ Master Gift นะครับขั้นสองนะจริงๆไม่ใช่เพิ่มมาหรอกมันเป็นการอัปเกรดจาก Master Gift นะครับนี่เลยนะครับจากคลาสแรกนั่นเองนะคลาสแรกมันจะได้ในส่วนของ slow นะครับแล้วก็ดูศัตรูเข้าหาหรือว่าโยยุเนี่ยประมาณนั้นนะครับและ passive ก็จะสามารถเเพิ่มเลือดได้อีกด้วยนะครับนี่อันนี้นะส่วนขั้นสองนะครับก็จะได้ในส่วนของลดความเสียหายนั่นเองนะครับในส่วนของ Master Gift นะต่อไปครับสกิล Passive Guardian ครับอันนี้ก็จะได้ในส่วนของสะท้อนนั่นเองนะครับอ่าอย่างที่บอกไปสายนี้คือจะโดดเด่นทางเรื่องลดความเสียหายแล้วก็สะท้อนนะครับประมาณนี้อันนี้คือที่เด็ดเลยนะครับ Unbreak นะครับเนี่ยล่างนี้นะ Passive นี้นะครับก็จะทำการลดความเสียหายจาก monster ถาวรครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับและยังสามารถเด้งเลือดอีกด้วยนะเนี่ยบรรทัดล่างนะครับนี่เห็นไหมในส่วนของ Passive นะครับก็จะเพิ่มสะท้อนเข้าไปอีกฮะเรียกว่าแม่งสะท้อนอย่างเดียวเลย สายนี้นะฮะในส่วนของตรงนี้ครับอ่า Passive เอช พี อันนี้ก็น่าจะเหมือนกับทุกชีพนะครับเดี๋ยวที่เคยบอกไปแล้วก็ All Status ก็จะเพิ่มในส่วนของ Max เอช พี เป็นหน่วยนะครับกับ เอ ที เค นะครับมาดูที่สายแรกนะครับที่ผมเลือกเอาสกิลมาใช้ควบคู่สองสกิลนะครับสกิลหนึ่งที่ผมเลือกมาก็คือวิวีนะครับคือที่ผมเอาสกิลนี้มาเพราะว่าสายเนี้ยมันไม่ค่อยมี damage นะครับและสกิลเนี้ยไอสกิลวีเนี่ยคือเป็นสกิลเอ่อเรียกว่าหากินของ Swordman แล้วกันนะก็คือสกิลนี้ครับนี่สกิลปั่นๆนี่นะเนี่ยคือ <laughs> นี่คือสกิลหากินของ Swordman นะครับฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะเอามาใช้นะครับอ่าเพราะว่ากลัวจะไม่มี damage นั่นเองนะครับจริงๆจะเลือกสกิลอื่นก็ได้นะแล้วแต่ถ้าเราอยากได้ความถึกก็เลือกสกิลอื่นก็ได้ครับ อีก skill นึงที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือ Flash Leap นะครับหรือว่ากระโดดเข้าไป stun นั่นเองนะครับ skill นี้นะครับที่ผมเลือกเข้ามาเพราะว่าเอาไว้ใช้ในส่วนของ arena ด้วยหรือว่าเอาไว้กระโดดเข้าออกด้วยแต่จริงๆถ้าเป็นคนส่วนใหญ่เขาจะไม่เลือก Flash Leap นะเขาจะเลือกในส่วนของ Cleave เนี่ย skill Cleave เนี่ยก็คือจะดูดเลือดนะครับหรือจะเอาในส่วนของ Shield Blast นะครับก็คือเพิ่มความอึดเข้าไปอีกนะจริงๆสอง skill นี้ก็ได้นะถ้าเป็นสาย PvE จริงๆไม่จำเป็นต้องกระโดดก็ได้แต่นี่ผมอยากจะกระโดดนะผมเลือก skill นี้มาโอเคป่ะอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะว่าจะเอาอีก skill หนึ่งคือ skill ไหนก็ได้นะอืมประมาณนี้นะครับ อ่ะ skill กระโดดก็ประมาณนี้ นะฮะ เนี่ยผมเลือกที่จะเอาไว้เข้าออกด้วยแหละเพราะว่ามี stun ไงอ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะมาเท้าความกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ passive ติดตัวของ Swordman ที่โดดเด่นก็คือ Inner Rage นะครับก็คือค่าความโกรธนะครับเมื่อความโกรธตรงนี้เต็มนะครับหลอดด้านบนเนี่ยมันก็จะได้เป็นเอ่อเหมือนซูเปอร์ไซย่านะคืออะไรครับ <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูนะจริงๆแต่ละ skill เนี่ยมันก็จะมีผลเพิ่มค่าความโกรธด้วยครับรวมถึงการตีธรรมดานะ อ่าเดี๋ยวดูหลอดนะครับ อ่าเห็นไหมเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับแล้วมันก็จะเพิ่มสะท้อนเข้าไปอีกนะครับ นี่เห็นไหมนะได้ damage จากการสะท้อนพูดง่ายคือ Swordman อ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องตีแรงเพราะว่ามันได้ damage จากสะท้อนอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของเด้งเลือดดูดเลือดนะมากมายเรียกว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างยืดหยุ่นครับเหมาะกับการโซโล่เป็นอย่างยิ่งจริงๆมันโซโล่ดันได้ทั้งสองสายนะครับจากที่ผมได้ทดลองมาเนี่ยคือ Swordman อยู่นานสุด นะครับถ้าเทียบกับอาชีพอื่นนะในการโซโล่ดันครับ Swordman อยู่นานสุดครับคือเรียกว่าทั้งสองสายเลยก็ว่าได้นะแต่สายนี้มันจะโดดเด่นไปทางอึดซะมากกว่านะครับส่วนอีกสายหนึ่งมันจะไปทางด้าน damage นะข้อดีก็คืออึดถึกทนยืดหยุ่นครับข้อเสียคือโจมตีช้าอาจจะดูแบบ movement animation ดูช้าๆหน่อยนะครับแต่ข้อดีมันเยอะกว่านะผมมองว่างั้นนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนสายให้ดูนะครับอ่ะต่อไปผมจะมาเปลี่ยนสาย Slayer ให้ดูนะครับนี่กดเปลี่ยนนี้เลยนะ ปึ๊บอ่ะมันต้องซื้อคัมภีร์ใช่ไหมกดสวิตช์เข้าไปครับ เราสามารถใช้ point จากการเก็บนะครับจาก dungeon รายวันนะครับเนี่ยมาซื้อได้หรือว่าใช้เพชรเติมไปได้แล้วแต่ผมใช้ point นะครับ อ่าซื้อเรียบร้อยนะครับได้คัมภีร์มาปุ๊บ เราก็จะทำการกดเปลี่ยนครับอันนี้วงเล็บนะครับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนได้ตลอดนะคือมันใช้เวลา cool time หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันเต็มนะในการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ไอ้เปลี่ยนคลาสนะอ่ะสวิตช์ให้ดูก่อน นี่สาย Slayer ครับมันก็จะออกแนวเท่เลยนะเออชุดออกมาเท่ๆเลยครับ อ้าวอันนี้ <laughs> ขออภัยคุณผู้ชมต้นคลิปผมพูดสายอาชีพผิดนะไปพูดอ่าในส่วนของอะไรนะ Slayer พูดผิดอันนี้คือสาย Destroyer นะเออ Destroyer แก้ก่อนแก้ก่อนครับอันนี้ผมจะเปลี่ยนให้ดูอีกรอบเห็นไหม นี่ครับมันจะขึ้น cooldown หนึ่งวันเลยเห็นไหมอ่าอันนี้คือสายที่สองคือ Destroyer นะไม่ใช่ Slayer นะอันนั้นพูดผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสาย Destroyer นะครับว่ามีข้อดีข้อเสียไงบ้างครับในส่วนของ skill Destroyer นะครับจะมี skill เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเอ่อ Secret Judgment ครับ Secret Judgment เนี่ยก็จะเป็นการเอ่อเรียกดาบนะครับมาปักที่พื้นนะแล้วก็ Passive เนี่ยจะได้ในส่วนของดูดเลือดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองปักให้ดูก่อนแล้วกัน นี่นะ แต่ว่ามันไม่ไกลมากนะครับ ปักให้ดู ปึ้ม อ่า ประมาณนี้นะ skill ต่อไปนะฮะ skill curve นะครับ skill curve เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดขึ้นมาเองนะครับ ในขั้นแรกเนี่ย skill curve เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ damage นะครับ แล้วก็ passive เนี่ยจะได้ในส่วนของดูดเลือดนะครับ ทีนี้เนี่ยอัพขั้นได้อะไรนะครับ อัพขั้นก็จะเพิ่มเติมในส่วนของ movement speed นะครับ หรือว่าเดินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของ passive ก็จะเป็นเพิ่ม damage นะครับ ก็คือแรงขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้ อ่ะมาดูในส่วนของ passive destroyer นี่ครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของดูดเลือดเป็นหน่วยนะ เห็นไหมอันนี้ก็คือแม่งมาทางสายดูดเลือดนั่นแหละนะครับ มันเรียกว่าก็ทำให้อึดขึ้นเพราะว่าเราดูดเลือดคืนมานั่นเองนะครับ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าอีกสายนึงก็คือลดความเสียหายถูกป่ะ แต่สายนี้คือจะสามารถทำ damage แล้วก็ดูดเลือดกลับมาได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าความอึดมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าแต่ว่าการเด้นอึดกว่านะ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้มาดูที่ Bloodshed นะครับ Bloodshed นี่ก็คือเป็นทีเด็ดของอ่าสายนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะโดน damage จาก monster เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเราจะได้ในส่วนของดูดเลือดนะครับ อ่า แรงขึ้นเมื่อเวลาโกรธนะ อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์นะว่าบรรทัดนี้ผมแปลถูกไหม แต่ถ้าเกิดแปลมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วน passive นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เอช พี ก็เหมือนเดิมครับ เพิ่ม max เอช พี แล้วก็ในส่วนของ All Status ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม เอช พี เป็นหน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค นะครับ อ่า ในส่วนไหนที่ผมแปลผิดไปหรืออะไรไงก็คุณผู้ชมสามารถมาแก้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะ โดยเฉพาะ คลาสอาชีพเนี่ยตอนแรกผมพูดผิดนะครับ เป็นอะไรนะ Slayer จำผิดนะ อันนี้คือ Destroyer นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ซับแก้มาให้แล้วกันนะ อันนี้ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ เออจำผิดนิดนึงนะครับสำหรับสายนี้นะครับที่คลาสแรกนะคลาสแรกที่ผมเลือก skill มาก็จะเป็นในส่วนของวีวินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Fate Leap เหมือนเดิม เหตุผลก็คือเอาท่านี้ไปทำ damage นะครับ อีกท่าหนึ่งคือเอามากระโดด อ่ากระโดดเข้ากระโดดออกประมาณนี้ อย่างที่บอกไปครับว่าเราสามารถแก้สล็อตตรงนี้ได้ครับ เนี่ยมีสล็อตสองสล็อตสามเห็นไหมบางทีเราอาจจะเปลี่ยน skill มาเป็นเอ่อนี่ก็ได้ครับ อ่า Shield Bash ก็ได้ อ่า หรือว่าจะมาในส่วนของ Master Gift ก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนสอง skill สลับกันไปได้ตลอดครับ อ่าเรียกได้ว่าแล้วแต่สถานการณ์ว่างั้นเถอะ สถานการณ์ที่เราจะใช้ไอ้ท่ากระโดดเนี่ยผมมองว่าก็คงจะแค่ พี วี พี ครับ ในส่วนของ พี วี พี เราคงไม่ได้ใช้ท่านี้ เราจะเอาเอ่อวีวินนะครับมาคู่กับอ่า Shield Bash ก็ได้นะครับ เพิ่มความอึด หรือว่าจะมาคู่กับ Master Gift ก็ได้ ก็คือในส่วนของดูด monster นะครับ อ่า แล้วก็ได้เด้งเลือดด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วแต่เราจะ mix นะ ตรงนี้คือเรา mix ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาเลือกตามผมนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อ่า อันนี้ลืม ลืมนะฮะ <laughs> ลืมโชว์ skill นี้นะ ลืมโชว์ skill Curve นะ skill Curve ก็เดี๋ยวไปฟันให้ดูนะครับ มันก็เหมือนเดิมแหละนะฮะ เป็นการกวาด monster นะ แบบนี้ นี่เลย แล้วก็ดูดเลือดคืนมานะครับ ประมาณนี้ combo โดยรวมก็ อ่า ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ skill หากินนะครับ ปักดาบ อ่า เด้งเลือดไป ดูดเลือดเข้าไปนะฮะ สังเกตที่เลือดนะ อ่าแต่มันจะไม่อึดเท่ากับอีกสายหนึ่งเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะประมาณนี้ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาชีพ Swordman ทั้งสองสายหรือว่าทั้งสองคลาสนะก็รีวิวไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวอาชีพอะไรต่อไปก็เราติดตามในช่องนะครับแต่ว่าครบทุกอาชีพแน่นอนนะสำหรับใครที่ชอบอาชีพที่ยืดหยุ่นเนี่ยผมแนะนำ Swordman แล้วกันนะครับหรือว่าโซโล่ดันเนี่ยก็แนะนำในส่วนของ Guardian แล้วกันเพราะว่ามันสบายกว่านะครับส่วนไอ Destroyer เนี่ยมันก็จะโดดเด่นไปทางด้าน damage นะครับถ้าให้ผมมองว่าถ้าเกิดของเรา ดีระดับหนึ่งอ่ะมันก็จะดูดเลือดแรงกว่านี้อันนี้คือ skill มันยังอัพไม่ไม่สุดด้วยอาจจะยังไม่เห็นผลมากนักถ้าเกิดอัพสูงกว่านี้มันอาจจะเห็นผลที่แตกต่างมากกว่านี้เนาะอ่ะโอเคครับสำหรับอาชีพ Swordman ทั้งสองสายในเกม Cloud Song นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้กันสำหรับการรีวิวนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ครับช่องมาดามต้นกลมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะจ้า จุ๊บนะครับ